ใครมาเดินจงกรมริมถนนอย่างนี้เนี่ย แวะรับหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ กลับกับบอยไหมครับ
อ้าว บอยนี่เอง นึกว่าใคร มารับผมเหรอครับ
ถูกต้องครับ เชิญขึ้นรถได้เลยครับผม
ขอบคุณครับ
เชิญครับ นี่มาเดินอะไรแถวนี้ครับเนี่ย
พอดีว่าข้าพเจ้ากำลังจะกลับบ้าน
อืม
แต่เรียกรถยากซะเหลือเกิน ข้าพเจ้าก็เลยอัตตาหิอัตโนนาโถ
อืม
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถือว่าทำสมาธิไปในตัวนะครับ ซ้ายพุทธ ขวาโท ทั้งพุทธทั้งโท มาสิบกิโลแล้วครับ
โอ้โห โอ้ย เสียงอะไรครับเนี่ย
เสียงท้องข้าพเจ้าเองพอดีข้าพเจ้าตั้งใจจะกินแค่วันละมื้อ
โอ้ย
เพื่อลดการเบียดเบียนทรัพยากรของโลก
อืม ดีครับ
ก็เลยดึงดึงเวลาไว้ก่อน
อืม
งั้นผมขออนุญาตทานในรถเลยนะครับ
เอาเอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ได้เลยครับ เชิญครับ
นี่ครับ ชีสเยอะมาก
อืม เฮ้ย
double cheese ตรงไหนฟะ พ่อ
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ เราต้องสำรวมนะครับ สำรวม
พ่องง แม่ก็งง
โอ้
เจอแบบนี้
อ๋อ ตกใจหมดเลย
ไม่เป็นไรครับ
อ้าว
มีชีสนิดเดียว
ไม่ โอ้ ไม่กินแล้วเหรอครับ
ผมเปลี่ยนทางมาเป็นขนมดีกว่าครับ
อ๋อ มีสำรอง
ผมยังมีนี่ครับ
โอ้ อันนี้เยอะ อร่อยอิ่มแน่นอน
ครับ เชี่ย
เฮ้ย
แก้ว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 เลยแก้ว
เฮ้ย ฮะแก้วแก้วแก้ว เดี๋ยวทำไม แก้วทำไม
ซื้อขนมปังได้แก้ว
โอ้โห นี่ทำกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่คือยัดแก้วเข้าไป เพื่อให้ถุงมันพองเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ อืม
ไม่โปร่งใสเลยนะครับ
จริงครับ นี่ผมเห็นแล้วก็ขึ้นเองเลยนะ ทำธุรกิจเนี่ยมันต้องโปร่งใสถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร แซนด์วิชไม่โปร่งใส ขนมก็ไม่โปร่งใส แต่ผมรู้แต่อย่างหนึ่งที่โปร่งใสครับ
อะไรเหรอครับ
ประกัน
ประกันอะไรเหรอครับ
ประกันจาก เอ ไอ เอ อิสระ พลัส ครับผม โปร่งใสแน่นอน เพราะประกันนี้สามารถตรวจสอบได้ ว่าเราจ่ายค่าอะไรไปแล้วบ้าง หักค่าใช้จ่ายอะไรไปบ้าง และลงทุนไปเท่าไหร่แล้ว ตรวจสอบได้หมดเลยครับ
โอ้โห
อืม
โปร่งใสจัง ปรมาลาภัง
หืม มัน
ความโปร่งใสเป็นลาภอันประเสริฐ
โอ้โปร่งใสจังปรมาลาพังอย่างนี้เหรอครับโอเคโอเค
แต่ขออีกอย่างได้ไหมครับ
เอา ได้ครับ
ถ้าสนใจจะทำประกันต้องทำยังไงเหรอครับ
ง่ายมากเลยครับ แค่คุณติดต่อที่ตัวแทน เอ ไอ เอ หรือโทรไปที่ หนึ่งห้าแปดหนึ่ง จบครับ
จบ
นี่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดได้เลยครับ
ไม่พกโทรศัพท์ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวกลับบ้านใช้โทรศัพท์บ้านได้เลยครับ หนึ่งห้าแปดหนึ่ง เอ ไอ เอ อิสระ พลัส ประกันสำหรับคนรักอิสระ
อืม